ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนำคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณรอบศาสนสถานณวัดบางรักใหญ่ จังหวัดนนทบุรีเพื่อน้อมรำลึกและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล ปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ณ วัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระครูนนทกิจจานุกูล เจ้าอาวาสวัดบางรักใหญ่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม